ขายประกันไม่ได้ครับ เพราะคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ เมื่อคุณเข้ามาอยู่ในอาชีพนี้สักระยะหนึ่งคุณจะต้องเจอกับการที่เราขายงานไม่ได้นะครับ หรือโดนลูกค้าปฏิเสธ ลูกค้าเลื่อนนัดบางครั้ง คุณอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ นั่นก็คือธรรมชาติของการขาย คุณต้องเข้าใจว่าธรรมชาติของการขายประกันชีวิตเองเนี่ยนะครับ มันคือเรื่องของสถิติเสมอ ดังนั้นเวลาคุณไปเจอผู้มุ่งหวังคุณอาจจะคิดว่าแบบโอ้โห วันนี้ไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเราก็คิดว่ามันท้อมันสิ้นหวังมันหมดแรง คุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ไง แต่ถ้าเกิดคุณเข้าใจว่าสถิติของการขายของเราคือ7ต่อ2คือ10ต่อ1คือ5ต่อ2และหน้าที่ของคุณนะ พยายามทำสคริปต์การขายหรือขบวนการขาย เช่นที่ผมสอนก็จะเป็น7ขบวนการขายนะครับ คุณจะต้องทำนับ1ถึง7 1ถึง7กับลูกค้าคนใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา คุณก็แค่จำสถิติของการทำงานของตัวเองว่าสถิติของการขายของคุณคือเท่าไหร่ พยายามทำเป็นเรื่องของสถิติใช่ไหมถ้าคุณไปเจอสถิติของตัวเองคือ10ต่อ1คือแสดงว่าคุณยังอยู่ในตลาดที่มันยังเพิ่งเข้ามา แสดงว่าคุณต้องขยับสถิติจาก10ต่อ1เป็น7ต่อ1เป็น5ต่อ1จนเป็น3ต่อ1ดังนั้นพอเราเข้าใจสถิติอย่างเงี้ยเวลาลูกค้าไม่ซื้อหรือลูกค้าปฏิเสธ หรือขายไม่ได้อย่างเงี้ยครับคุณจะเข้าใจเลยว่ามันเป็นเรื่องของสถิติ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้องมาขยับเรื่องของสถิติของเราเพิ่ม เช่นเราพลาด7ขบวนการขายเนี่ยตรงไหนบ้างคุณเปิด